เฮ้ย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 
ต้องปิดเครื่องปิดเครื่อง เออไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจมันไปได้ไปได้เบรกหลังเบรกหลัง เบรกหลังเบรกหลัง ต้องปิดเครื่อง ใช่ใช่ ต้องดับเครื่องนะ ปิดสวิตช์ดิ เออดับกุญแจไปเลย นั่นแหละ ค่อยๆไป ดีแล้วดีแล้วดีเลยครึ่งทางแล้ว ต้องดับเครื่องลงนะ ขายาวได้เปรียบ ดูดิว่าชันแค่ไหน ด้วยน้ำหนักปี๊บด้วยนะครับ กระเป๋า อ่ะครึ่งทางแล้วนิดเดียว ไปได้สวย ไปได้สวยนั่นแหละขายาวได้เปรียบ สบายสบาย เออค่อยๆเดินลงไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ดู ความชันนะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ Moto Story ครับวันนี้เราอยู่บนเขาค้อนะที่เต่าปูรู แล้วก็วันนี้ครับมีรถคันหนึ่งนะที่อยากจะมาแนะนำนะฮะโดยเจ้าของรถเป็น user เลยนะครับไปดูกันครับว่ารถเขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเพิ่มเติมมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะเจ้าของรถครับคนนี้ครับสวัสดีครับ เจ้าของเฮ้ยทำไมก้มหน้าล่ะ เจ้าของรถจริงเหรอ คนนั้นน่ะชื่ออะไรฮะ รถชื่อเขาครับอืมเนี่ย
เดี๋ยวคนขี่
สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห คุณคุ้นหน้าอีกแล้วนะฮะชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
อันนั้นเป็นเจ้าของรถนะผมเป็นคนขี่ครับ ชื่ออั๋นนะครับ
<laughs> ชื่ออั๋นนะครับนี่วันนี้เรามากับอะไรฮะเนี่ย
New All New
อ๋อ New
เอ็น เอ็ก ห้าร้อย
All New เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยจริงๆผมกับอั๋นนะครับขับ
ใช่
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาตั้งแต่รุ่นแรก gen แรกเลยใช่ไหม
มันสิบสามอ่ะ
โอ้โหตั้งแต่ gen แรกเลย
สิบปีแล้วพี่สิบปีแล้ว
จนตอนนี้ <laughs> gen อะไรแล้วเนี่ย
อันนี้ เป็น new model แล้วพี่
เป็น new model ตัวใหม่เลยดูดิหน้าตาเขาเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะเนาะทำไมอ่านถึงเอาคันนี้กลับมาขับอีกอะเพราะอะไรอะ
คือเราอยากลองดูว่ามันมันแตกต่างจากตัวเก่า มากแค่ไหนไงก็อยากลองขี่ดู
อืมอือฮึ
จริงๆเพิ่งเพิ่งเพิ่งขี่ได้แค่ประมาณห้าร้อยโลนะ
อือฮึ
จากกรุงเทพมาเนี่ย
อ่าฮะ
อ่า แต่ว่าก็ขี่ในเมืองด้วยแล้วก็ทางยาวๆมาแล้วก็เนี่ยเพิ่งไปขึ้นผาตัดมากับพี่นี่แหละ
โห ใช่ผมก็
ใช่
หลอกเขาไปเชือดมาครับ
อืม
ที่ผาตัดนะดูร่องรอยนะทั้งฝุ่นทั้งอะไรกระโปรงกระเป๋าก็มีรอยมาแล้ว <laughs> ใหม่ๆเลย
เรียกว่ารีวิว ตอนขึ้นไม่ล้มสักครั้งนะครับ ขากลับลงมาล้มแล้วนับหนึ่ง มันเร็ว เร็วแล้วเบรก กลัวไหลไปข้างล่างมันเห็น
ตัวนี้มันมันมันต่างยังไงจากจากตัวเก่าที่ สองพันสิบสาม ที่พวกเราใช้กันมาก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงมันต่าง
คือสองพันสิบสามมันจะเยอะไปพี่เอาสักยี่สิบสามแล้วกัน
อ๋อเยอะไปใช่ไหม
ตัวก่อนล่าสุดเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันจะต่างชัดเจนกันนี่ จอ
อันนี้คือปรับนะครับจากตัวก่อนหน้านี้
ลดผมลดนิดนึงนะพี่ลดนิดนึงลดลดลด
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะ
มันจะเป็นจอจอจอสี
ของแต่ง
touch screen ไม่ได้นะ แต่เป็นจอสี
อ๋อเขามีจอสีมาแล้วอะไรวะเนี่ยนี่มีมีรูปคู่ด้วย
อ่ามันจะมีมีไฟบอกเกียร์ ไอตัวนี้มันจะมีไม่ใช่ <laughs> นั่นมันจะมีอันนี้อะไรนะ
อ่าฮะ
ต่อมือถือแต่ผมยังไม่เคยต่อนะ แล้วมันจะโชว์แบบโชว์ทิศทางเหรอสมมติเราเปิด
อ๋อต่อมือถือด้วย
map มันจะโชว์แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยโชว์แค่นั้น
ครับ
โชว์แค่บอกทางเฉยๆ
โอ้โห อ่าบอกตรงผมก็เพิ่งเห็นนะฮะเนี่ยจอเขาสวยมาก
อ่า ใช่เอ้ยมี traction control เพิ่มมาเนี่ยครับ
ไหน
ที่แตกแตกแตกต่าง
อ๋อเนี่ยเหรอ
traction control
แตกต่างจากตัวสองพันสิบยี่สิบสามนะอันนี้
ยี่สิบสาม มีแค่เปิดปิดได้
อ๋อของเราไม่ต้องนับแล้วนะของเรามาสองพันสิบสามแล้ว
อ่าจริงๆไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
ไม่รู้จะต่อไปทำไมไม่รู้จะพูดพูดปอบคือเอาแค่สองพันยี่สิบสามนี่ก็พอละ
ใช่ อืม
โอ้โห
แต่ที่ผมบอกนะ
เปลี่ยนไปโคตรเยอะอะ
หาแต่ไม่เจอแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะบีบปุ๊บอ่านเปิดไฟเลี้ยวแล้วเว้ย
ไปกดไฟเลี้ยว อ๋อแต่อยู่ตรงนี้
มันซ่อนนะเออ มันจะซ่อนทำไมวะ บางทีก็ไปกดโดนนี่ปุ่มนี้
อ้าว เออเออโหนี่อะไรก็ไม่รู้นี่
ปุ่ม control ซ้ายขวา
อ๋อนี่ปุ่มซ้ายขวาอีก
เออ ปุ่ม control หน้าจอ
อืม แต่อันนี้ยังยังคุ้นๆนะอันนี้เหมือนเดิมนะอันนี้ใช้ใช้ใช้ชุดเดิมอยู่
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ใช่ ไม่เปลี่ยน
นะยังใช้ชุดเดิมอยู่อันนี้ก็เปลี่ยนนะเนี่ย
เออปั๊มใหญ่ขึ้น
ปั๊มก็ใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเออว่า
ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเป็นดิสคู่ไง
อ๋อ
ถ้าเทียบเทียบกับซี บี ยี่สิบสามใช่ไหม
เออเออเออ
จะเท่ากันเพราะเป็นดิสคู่
อ่าอ่าอ๋อ
โช้คหัวกลับแล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเก่าของสมัยพี่อ่ะ มันจะเป็นโช้คเดี่ยว เป็นโช้คธรรมดาแล้วก็เป็นดิสดิสเดี่ยว
<laughs> เออเออเออ
อันนี้เป็นดิสคู่ปุ๊บมันเลยต้องปั๊มใหญ่ขึ้น
อ๋อก็เป็น
อ่ะแล้วล้อล้อมันจะต่างยี่สิบสามตรงที่ว่า ซี่มันจะ เอ้ยตัวนี้มันจะกว้างขึ้น ลดน้ำหนักไปประมาณโลครึ่งล้อหน้า
อือหือ
รวมๆแล้วหนักเบาลงนะสามโล
เบาจากสองพันยี่สิบสามนะ
เทียบกับตัวยี่สิบสาม ใช่แต่ผมว่ามันขี่ไม่ก็ไม่ค่อยต่างนะ
อ่าฮะไม่เรา อือหือ ก็ไม่ค่อยต่าง
อ่า แต่ว่าคลัตช์มันนิ่ม
อ่าฮะ
คลัตช์นิ่มตั้งแต่ปีที่มี slipper clutch ก็น่าจะเป็นโช้คหัวกลับอ่ะ
อ๋อที่ตัวที่เริ่มมีโช้คหัวกลับมาให้แล้ว
ปีสิบเก้าแล้วมั้ง อ่า ยี่สิบเอ็ดก็เริ่มคลัตช์นิ่มนะผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมมีทุกปีเอา
ครับ อือหือ
รีวิวในช่องผมก็จะมีว่าปีสิบเก้าแล้วก็มีปียี่สิบเอ็ด
ใช่คือ
เออ แล้วก็จะมีตัวนี้
คือเราหากินกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ มานานแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตัวแรกอะ
อาชีพหลักอาชีพหลัก
<laughs> แทบจะ
ใช่
แทบจะรีวิวกันตลอดเวลาตอนนี้คือเขาใช่เขารีวิวกันไปจนหมดแล้วนะ
จนขี้เกียจจะรีวิวแล้ว อืม
อันนี้คืออยากจะรู้ว่าเนี่ย อันแต่งอะไรไปบ้างเนี่ยคันนี้คือเอามาปุ๊บก็ใส่ของแต่งผมเห็นดูโอ้โหดูดิเต็มไปหมดเลยเพื่อน
คือเรียกว่าเซ็ต เน้นใช้งาน เซ็ตเน้นใช้งานแบบ
ๆอ่าฮะ
แบบออกทริปแล้วแบบใช้งานได้จริงๆแล้วก็
ไปลุยได้จริง
เออใช่ไม่พัง
ดูทีละอย่างแล้วกันแล้วอันไหนเพื่อนๆสนใจนะก็เราเราลองดูอีกทีแล้วกันว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงจะตัดออกจะเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปแล้วกันเนาะ
เออ ชุดเนี้ย แอล สิบแปด Loboo เนี่ย
แอล สิบแปด เหรอ
ใช่ สองหมื่นห้าพัน
ฮะ
ใช่
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันแล้วเหรอ
ใช่พี่คือไฟมันจะมีทั้งหมดหกดวงไง
อ่าอ่า
เนี่ย นี่
อ๋อนี่หกดวงเลยนะ
อันนี้อันนี้คือเปิดเปิดแค่สี่ดวงนะ
อือหือ
อีก step หนึ่ง หกดวงเห็นไหม
อือหือ
แล้วมันก็สามารถที่แบบ
อือ หือ
dim dim ได้อย่างนี้ นี่ปรับความสว่างได้
อ๋ออ๋อใช้ใช้นิ้ว
อ่าสวิตช์อยู่นี่
ใช้นิ้วสไลด์สไลด์สไลด์เล่น
สวิตช์ซ่อนอยู่นี่
โอ้โห
เออแต่ไฟโคตรดีนะไม่แยงตา
ก็เจ๋ง ไหน นี่นะเขาแอบจะแอบแบบ
อืม ไม่แยงตาคือถ้าเปิดไฟต่ำนะเปิดไฟต่ำวิ่งอ่ะไม่แยงตา
โอ้โหแต่บอกเลยว่าสว่างตาแตก
อืมมันจะส่องอยู่แค่ตรงนี้พี่
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็นไฟไฟต่ำอ่ะแต่ถ้าเป็นไฟสูงปุ๊บนู้นเลยครับ
ไปไหน
ข้ามเขาไปเลย
จริงดิ
จริงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมฝาก insert ไปให้ดู
แต่ละแต่ระดับ
ผมขี่มาเมื่อคืนอ่ะ อืม
แต่ระดับสองหมื่นห้านี่ก็ผมว่าฟังก์ชันเขาให้มาเต็มอยู่แล้วล่ะ
คุกคุกกี้ฟอร์จูนต้องต้องยอมแพ้พี่ไฟ
จริงดิ
แล้วก็ แอล เจ็ด
อ่ะเจ็ดนี้เท่าไหร่
แอล เจ็ด นี่ห้าพันเก้าอันนี้ตัวยอดฮิต
ห้าพันเก้าตัวยอดฮิตเลยนะ
ใช่ร้อยห้าสิบวัตต์
ไปห้าพันเก้านี่พอคุยกันได้หน่อยนะ
ใช่ใช่ ตัวนี้ก็
แล้วไอ้กรอบเหลืองๆนี่คือมันเอาเข้าออกได้ไหม
ถอดได้
อ๋อถอดได้เป็นฟังก์ชันเขาอ๋ออยากได้สีขาวก็
เนี่ยสีขาว มีมีขอบใสด้วยถ้าเกิดจะเอาก็คือสั่งกรอบใสต่างหากแต่มันแถมมาเป็นแถมสีสีเหลืองมา
สีเหลืองมาถ้าเกิดฝนตกหรือมีหมอกแนะนำไม่ใช่สีเหลืองเนาะ
แต่สีเหลืองนี่เข้มเข้มแบบออกเขียวๆเลยอะเกือบเขียวแล้ว
อ๋อเหรอเกือบเขียวอ๋อ
มีสอง step ต่ำกับสูง
ครับอือหือ
ก็ไม่แยงตาเพราะมันมี cut off ไอพี่ผมดูดูมือผมเห็นไหม
อ๋อเขาจะเป็นแบบ
เนี่ยมีเส้นเห็นไหม
ไหนเออเออจริงดิ
สูงต่ำเนี่ยมีเส้น
อือหือ ก็คือไม่ไม่รบกวนเพื่อนที่ว่าขับรถสวนมาก็ไม่รบกวนเขาอะเนาะ
มีรีวิวหมดแล้วอันนี้ คือมองมาก็เห็นเป็นไฟอะแต่ว่าไม่ได้แยงตาแบบมองไม่ได้อะเข้าใจปะ
อ่าอ่าอ่า <laughs> แล้วเนี่ย อันนี้
จริงๆคือรถอันเนี้ยมันเป็นชุดที่ มีชุดแต่งของของศูนย์มาเฮทูผมมาดูเท่าไหร่แล้วก็อกล่างนี่ก็คือของศูนย์เหมือนกัน
อ๋อนี่อ๋อ ล่าง เอชทูซี
น่าจะมี
นะฮะ
สี่ห้าพันละมั้ง
นะฮะ
อืม
ไปดูสืบราคาอีกทีนะพอดีอันนี้เขาได้มา
มากับศูนย์
มาจากศูนย์เนาะ
แต่ของผมนี่เป็นนี่ crash bar
อ่ามี crash bar
crash bar ตัวนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
บนล่าง
ล้มแล้วเหลือเท่าไหร่ฮะเนี้ย
ล้มแล้วผมก็ถอดไม่ขายครับ นี่ได้ crash bar ก็ช่วย save
ห้าพันห้านี่คือมีบนล่างไหม
บนล่างครับ
บนล่างเลยนะห้าพันห้าเฮ้ยคุ้มอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
มีให้เลือกกี่สี
สีดำสีเดียว ดำ
อ๋อมีสีดำสีเดียว
ใช่ดำ powder coat สีเดียว
ห้าพันห้านะครับ
กัดแฮนด์นี่คือมันแถมมากระสุนที่เป็นของ ของอะไรบาร์บัตเตอร์เจ็ตเลย
อ่าอ่าเจ็ดอ่าฮะ
อ่าแต่อันนี้คือผมเปลี่ยนเพราะว่าเขาเจ้าของเขาถอดออกไปแล้วไง
อ๋อ
ผมก็เลยต้องใส่ใหม่เป็นของของผมเองของ เอ ดี วี สองพันหนึ่งร้อยบาท
นี่สองพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เออมันเป็นมันแพงกว่าเพราะอะไรมันเป็นขาตรงรุ่นนะเนี่ยขาชิ้นเดียวเห็นปะอลูมิเนียมชิ้นเดียวค้ำมาตรงนี้เป็นตรงรุ่น
เพราะอะไรฮะ อืม ไหนฮะอ๋อเขาจะค้ำมาเลยนี่เขารัดกับตรงนี้
อ่า ก็ก็ล้มมาแล้วนะเมื่อกี้ ยังอยู่เห็นปะ
ล้มมาถือว่า
ตรงนี้ก็คือมีตุ้มปลายแฮนด์เปลี่ยน
อ่า
เป็นเป็นโครงชุดเดียวเป็นชิ้นเดียวมา
คือตัวนี้จบเลยว่างั้นเถอะ
อ่าแข็งแรง
แข็งแรง
กระจกนี่ก็เปลี่ยน
ไหนฮะ อ๋อนี่กระจก
ผมไม่ชอบของเดิมมันเตี้ยมากมันอยู่ประมาณนี้เองของเดิมอยู่ประมาณนี้
อ่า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 
ผมเปลี่ยนอันนี้เป็นของเวทไว เป็นปรับได้นะมีการอันนี้มันหมุนไม่ได้แล้วไอตัวหมุนมันเป็นใช้ตัวล็อกไง
อ่าอ่าอ่าอา
การขโมย
อ๋อกันขโมย
เออแต่เราก็พอโยกอะไรอย่างนี้ได้อยู่แต่มันแน่นมากคือไม่สั่นเลยนะ
ครับ
มันเป็น เหนียวอ่ะคือพลาสติกหนาแข็งแรง
อือฮึ
ขี่เร็วไม่ไม่สั่นสั่นน้อย
คือนี่เขาเป็นหัวบอลมาเลยนะเพื่อนๆ
ใช่ใช่หัวบอลบนล่างตรงนี้ก็เป็นหัวบอล
หัวบอลบนล่างอย่างนี้เลยนะคือเราปรับได้หมดแล้วก็สมมติจะเอาเข้าป่าอะไรเงี้ยเราก็พับหลบได้เลย
พับได้ใช่
ไม่ต้องให้แบบเกี่ยวกิ่งมงกิ่งไม้ถ้าเราลุยลุยจ๋า
เออ แต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้พับก็ก็ไม่เกะกะเพราะว่ามันมันสูงแล้วอ่ะ
อ๋อมันสูง
แต่ของเดิมมันจะอยู่แค่ตรงนี้มันน่าจะติดอ่ะติดติดมือ
อ่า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 อ๋อ
เออเป็นทรงกลมชุดเนี้ยชุดเนี้ยซ้ายขวารวมหัวบอลเนี่ยอะไรเนี้ย สองพันแปด
สองพันแปด
เออแต่ใช้ดีนะพูดถึง
เออคุ้มคุ้ม
อืมใช้ดีใช้ดี
มีอะไรอีกฮะต่อไป
อ่ะเป็นที่จับมือถือ
ที่จับมือถืออันนี้แบบ
ของโลโบ อ่าของ Loboo มันจะ
อ๋อต้องเปิด
wireless charge ในตัว
อ๋อถ้าเปิดสวิตช์ปุ๊บก็คือชาร์จเลยเป็น wireless charge ด้วย
อ่าถ้าเป็นพวก รองรับ wireless charge ก็จะมีชาร์จในตัวอย่างงี้
อืมนี่ฮะชาร์จเลยฮะเห็นเห็นเลย
อ่าของโลโบเห็นไหม อ่าแล้วก็
เห็นเห็นเลยว่าชาร์จอยู่
เราดึงออกอย่างงี้คือแน่นมาก นี่
อืม อ๋อนี่อันนี้มันมีมีมีเกี่ยวกับพวกสั่นปะ
โลโบ อ่ามีการสั่นตัวข้างหลังใช่สี่
มีการสั่นในตัวอีกเหรอโอ้โหมีการสั่นให้ด้วยนะ
สี่ตัว เนี่ย
อ๋อไอ้โชกโชกเนี่ยเหรอเป็นยางๆนะครับเพื่อนๆเป็นยางอ่ะ
ใช่ครับ ใช่หนาคือใหญ่มาก อืม
อ๋อเขาไปกันสั่น
มีช็อคอัพสี่ตัว
กันสั่นของที่ว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะ
เลนเนี่ยเลนพัง
เลนพังนะนี่ยืนยันเลยว่าไม่พังแน่นอน
อืม อันนี้ iPhone สิบสามเนี่ยผมใช้มาสามปีนะตั้งแต่ออกใหม่
นะฮะ
สิบสาม Pro เนี่ย
ครับ
ก็ยังปกติไม่ได้ไปซ่อมอะไรเลย
ยัง
ก็ใช้กับมือถืออย่างเงี้ยตลอด
อืม ครับอืม
แต่ ก็ขี่มาเรื่อยๆไม่มีปัญหา
อันนี้บอกราคาผมยังนะอันนี้เท่าไหร่
พันเก้า
นี่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับคุ้มๆเลยมีที่ชาร์จด้วย
ใช่ ใช่ อืม
แล้วต่อยากไหมไม่ยากเนาะก็แค่เสียบ
ต่อสายไปแบตเตอรี่บวกลบ
อ๋อโอเค
เอ ซี ซี
อ่ะแล้วนี่ทำไมยังมีอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
อันนี้อีกอันนึงก็คืออันนี้มี wireless charge ใช่ไหมปกติ
อ่าฮะ
มีถ้าแบตบางทีมันช่วงนี้อากาศร้อน
ครับ
wireless charge มันถึงจะร้อนใช่ปะถ้าเราแบตเต็มแล้วไม่ต้องการจะใช้ละ
อืม
เราก็มาใช้อันนี้แทน นี่ เสียบตัวนี้แทน
อืม
อ่าตัวนี้ก็ของโอโซโป นี่เป็นอลูมิเนียมทั้งชุดนะครับตัวนี้เจ็ดร้อย
อือฮึ
ถูกมากเจ็ดร้อย
อ๋อนี่เจ็ดร้อย
ใช่รับประกันหนึ่งปีด้วย
อันนี้มีการสั่นด้วยปะ
มีนี่มีการสั่นให้เหมือนกันปรับหัวได้เหมือนกันหัวบอลแล้วดูหัวบอลเป็นก๊อปใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าตัวนี้เสียบ GoPro ได้
อ๋อใส่ GoPro ตรงนี้ได้อีก
นี่ ใช่แบบตั้งขึ้นปุ๊บตรงนี้แต่กล้องอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โหเขาคิดฟังก์ชันมาให้เลย
ตอนนี้มันก็ เนี่ย การสั่นเหมือนกัน
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เจ็ดร้อย
อ๋อเจ็ดร้อย
ถูกเกิน
คุ้มคุ้มเลยฮะอันนี้
อืม
เจ๋งเจ๋งอันนี้เป็นยางวะตรงนี้ใช่ปะเป็นยางยางหน่อย
ตรงนี้จะเป็นชุดที่โดนจะเป็นพวกซิลิโคนครับแต่ถ้าเป็นแท่นจับอะไรพวกนี้เป็นอลูมิเนียมหมดเลย
เออ อ๋อซิลิโคนเหรอ อ๋อเนี่ยเพื่อนสัมผัสมันก็จะแบบ
แข็งแรงครับ ใช่
เหนียวหน่อย
รับประกันหนึ่งปี
แล้วก็นี่เกะกะเกะกะอยู่นี่อะไรฮะ
อันนี้กระเป๋าติดถัง
กระเป๋าติดถังนะ
อ่าเป็นแบบไม้เหล็กนะ
ยังไง
ปึ๊บดึงมา
เฮ้ย
เนี่ยเป็นแหวนอยู่ที่ฝา
อ๋อนี่คือจะต้องใส่ติดอยู่นี้เลย
อ่าเราเปิดน้ำมันเปิดเติมก็คือเปิดฝาได้ปกติเลย
ครับ
ไม่ติด
อันนี้เป็นเกือกม้านะเหมือนเป็นเกือกม้าติดไว้ปุ๊บ
ใช่เออเกือกม้าเป็นแม่เหล็กด้วยนะ
แม่เหล็กด้วย
แล้วเราวางปั๊บเนี่ยดูดเข้าไปเลย
อ้าวไม่ต้องสไลด์ไม่ต้องล็อกอะไรเลย
เนี่ย เนี่ยอยู่แล้ว
เอาวางไว้เฉยๆเลยเหรอโอ้โหแม่แม่เหล็กน่าจะแรงสูงมากเลยอะ
ดึงไม่ขึ้นเลยมันดูดลงไป ดูดดังแก๊ปเมื่อกี้แต่ถ้าเอาออกคือดึงดึงปุ๊บ
เออเออเออ
นี่
เฮ้ย
นะ
เออว่ะง่ายดีอ่ะ
ใช้ดี
แพงไหมอันเนี้ยอันนี้น่าสนใจ
อ่ะอันนี้
ฮะ
สองพันแล้วก็แหวนห้าร้อยมันก็จะมีหลายรุ่นมี บี เอ็ม มี V-Tom มี Versys อะไรเงี้ย
อ๋อคืออันเนี้ย
ขึ้นอยู่กับแหวน
อันนี้แยกแยกแหวนไปอีกราคา
ใช่แต่กระเป๋าใช้ด้วยกันได้หมด
กระเป๋าอ๋อกระเป๋าคือราคามาตรฐานอยู่แล้ว
เออบางคน มีรถสามยี่ห้อก็แหวนสามตัวกระเป๋าใบเดียว แหวนก็จะมีห้าร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่รุ่นกระเป๋าสองพันตัวเนี้ย
อืม
ก็ใช้มันก็
คือ ถ้าเพื่อนมีรถหลายคันพูดถึง
เออ
เออมีรถหลายคัน
แต่เราคงไม่ขี่สามคันพร้อมกันอ่ะ ใช่ปะ
<laughs> แต่ซื้อกระเป๋าแค่ใบเดียวพอ
ใช่แล้วมันก็
แล้วเราก็เอาอันเนี้ยไปแปะที่รถที่เรามี
นะ ขยายขึ้นได้อีก
โอ้สูงขึ้นไปได้อีกนะเกะกะเพิ่มขึ้นไปนี่
อ่า ใช่แล้วแต่เวลานั่งปุ๊บมันจะมองอย่างเงี้ยมันไม่บังอยู่แล้ว
ดูตัว อ๋อไม่บังนะ
ใช่มุมมองมันชัด
ใช่
อืม
อืม
อันนี้เป็นกล้อง
นะฮะ
เป็นกล้องมองหน้าหลังแต่ผมติดเป็นหน้าแล้วก็หน้ากู <laughs> หลังไม่เอาเป็นเห็นเห็นเราเป็นมุมมองเห็นเราเนี่ยผมเปิดให้ดู
อ๋อ แล้วตัวนี้ก็คือมีจอควบคุมมีมีกล้องแบบนี้ให้สองตัวนะฮะ
หน้าหน้ากับหลังติดตรงไหนก็ได้
มีตรงไหนก็ได้ติดตรงนี้
ไม่เรียกว่าหน้าหลังเรียกว่าตรงไหนก็ได้ เอบี
อ๋อนี่เขาเขาติดนะผมเห็นอยู่นี่นี่หนึ่งอัน
ก็ได้อะ อ่า ใช่
นี่คือด้านหน้าเอาไว้ส่องเผื่อเวลา
ข้างหน้า โดนข้างในสวนมาชนอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้
<laughs> หรือว่าข้างหน้ามันชนกันแล้วเราเห็นเหตุการณ์อะไรเงี้ยก็ได้
อะไรอย่างนี้นะฮะได้หมดแล้วนี่ก็ใส่ส่องตัวเอง
เออ ใช่
นี่ครับมีแผนที่ให้ดูเลย
อืม
ออกไปทางไหนนู่นนี่นั่นได้หมด
ใช่บอกได้หมดก็คือเหมือนดูเหมือน Google Map อ่ะ
เออว่ะ
ชัดแจ๋ว
เจ๋งเจ๋ง
อย่างอื่นก็ดูได้หมด
แพงไหมอันนี้บอกราคายังเท่าไหร่นะ
หกพันเก้า
หกพันเก้า
ใช่
คุ้มเลยนะอ๋อนี่มีเห็นหมดเลยนะ
ใช่ อ่าคาเพ
โทรศัพท์อะไรนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคาเพ
คาเพไง ใช่มีฟังเพลงเจอเจออะไรได้ลุงตกยุคแล้ว
เราไม่ค่อยรู้ไงอันนี้ อ๋อสบายแล้ว
นะ นี่ครับสมัยใหม่แล้ว
โดนแล้ววันนี้อยู่ก็โดน
อ่ะตรงนี้มียกแฮนด์
นี่ยกแฮนด์
ใส่มาตั้งแต่ ห้าร้อย เอ็กซ์
ตัวไหน
ปีปีสิบเก้าตัวที่เป็นแฮนด์แฮนด์อ้วน
โอ้โห เออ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 
ใช้ด้วยกันได้จนมาถึง เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยของ Loboo เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ใช้ได้
คือยกขึ้นมาให้มัน
สูงขึ้นมานิดนึงเวลาเราขี่มันก็จะแบบ
สบายขึ้น
สบายหน่อยไม่ต้องโน้มเข้าไปข้างล่าง
แล้วแล้วสายตึงไหม
พอดีไม่ต้องปรับเลยยกปุ๊บพอดีเลย
พอดีเลยเหรอ พอดีเลยนะ
ใช่มันเผื่อมานิดนึง
นี่สูงเท่าไหร่นะ จำได้ไหม
สูงขึ้นประมาณยี่สิบมิล
ยี่สิบมิลอืม
สองเซน อันนี้พันสอง
อ๋อมันมีแค่ชุดนี้นะมีแค่อันอันนี้อันเดียวนะ
ใช่ มีตัวนี้แล้วก็น็อตน็อตยาวให้มาเปลี่ยน
เพื่อนๆอ๋อมีน็อตให้
สี่ตัวยาวทะลุมานี่เลยใช่
พันสองนะ ครับ หมดยางข้างหน้าหมดยัง
มานี้มานี้กระเป๋ากระเป๋า Tech Bar ของ
นี่กระเป๋าเลยฮะ
Loboo เอาไว้ใส่เครื่องมือ อุปกรณ์ชุดกันฝนอะไรพวกเนี้ย ผมมีข้างเดียวเพราะว่าอีกข้างลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าซื้อข้างเดียวจริงๆสายขายสองข้าง
อืม อ๋อนี่
มีมีดันทรงให้มันก็จะเป็นทรง
น่าจะกันน้ำใช่ไหมเพราะเป็นผ้าแบบนี้กันน้ำแน่นอน
กันน้ำพี่ ใส่ปั๊มลมใส่ประแจใส่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ม้วน
แพงไหมตัวนี้
ข้าง ข้างเดียวก็ใบละพัน
ข้างหนึ่งหนึ่งพัน
ใช่ขายเป็นข้างด้วยตอนนี้ก็เหลือข้างเดียว
ครับ ขายเป็นข้าง
<laughs> ใส่ข้างเดียว มันจะมีรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นเป็นปั๊มลมด้วยนะการกระแทกอ่ะอันนั้นคู่ละห้าพัน
อ๋อ อ่ะ
เออ
อันนี้ฮะ
มาเป็นกระเป๋า
กระเป๋าครับอ่าฮะ
ยาวแล้วกระเป๋าปั๊มลมนี่
เฮ้ยเอ้าตัวนี้เป็นตัวปั๊มเหรอ
ปั๊มจนพอง ใช่ครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะคือบีบ
ปั๊มนี้อันนี้คือปั๊มจนพองนะแข็งเลยเนี่ย
นั่นเลยเหรอ
ที่ผมล้มก็เนี่ย
ช่วยไว้
ใช่คือรถไม่เป็นไรเลยกระเป๋า รับ
กระเป๋าเป็น
ใช่กระเป๋าเป็น มันจะมีชุดตัวนอกแล้วก็กระเป๋าข้างใน เนี่ย
อ๋อเอาถ้าเปิดแล้วลมออกมาไหม
กด ออกสิรั่วสิ เนี่ยไม่มีของนะ เนี่ยดูดิข้างในไม่มีของเลย โบ
โบอ้าว
เออแต่ก็คือมันปั๊มจนแน่น เราถอดกระเป๋าออก
อืมอันนี้คือ อ๋อ ยกมาอย่างนี้เลย
เป็นเพจตัวนี้ ไอเพจนี้ก็ถอดได้อีกนะ เนี่ย ถอดได้อีก
โอ้ฟังก์ชันเขาเยอะแยะมาก
อืม ดูวุ่นวายมากเลยรถผม
ดูวุ่นวายนะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ดูเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
ใช่ไอ้มันได้ใช้ไง นี่เห็นไหมถอดอ่าเป็นแหลก
โอ้โห เนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ เป็นแบบนี้เลย
ใช่อย่างนี้
แล้วเวลาเราเข้าโรงแรมมันก็คือ
เอาเราก็จะยกอันนี้ไปอย่างเดียวก็ได้หรือจะถอดไปทั้งชุดนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวก
อ๋อ
อืม เห็นไหม
แล้วมันเบาไหมขอยกดูสิเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองยกดูนะว่ามันเบากว่าปี๊บเยอะไหม
เบาพี่ เบากว่าปี๊บอันนี้มันรวมแล้วประมาณสามโลปี๊บมันหกโลพี่
อ๋อไหนผมขอลอง
ลองยก อลูมิเนียมหน่อย
เออ เบากว่าจริง
แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่า
อืมอืม
ถ้ารถที่มันเป็น แหลกแคบๆระยะแหลกซ้ายขวาแคบๆอ่ะ
ครับ
อันนี้มันสูงใช่ไหม คนซ้อนถ้าแบบคนซ้อนตัวยาแบบอวบๆนิดๆอ่ะ
อืม
เขาจะ
อวบไหมเนี่ยคนนั้นอวบไหมเนี่ย
อวบๆ เขาจะชนขาจะชน
อ่า อ๋อ จะชนตรงนี้เหรอ
อ่า ใช่มันจะชนมุมไง จะชนเพราะฉะนั้นมันมันปรับอะไรยากเพราะว่าต้องรถที่มันแหลกกว้างนิดนึง หรือว่าคนซ้อนตัวเล็กก็จะนั่งสบาย
อืมถ้าถ้าขาเขาใหญ่ พูดง่ายๆคือถ้าถ้าคนซ้อนแล้วเขาขาค่อนข้าง
อืม ใช่
นะ ก็อาจจะ
แล้วรุ่นนี้ข้อเสียคือ
ชน
ถ้าคนซ้อนขายาวอ่ะ ตัวนี้มันจะขึ้นมาแบบระยะมันแบบน้อยไงขาก็จะแบบงอเยอะ
อืม
คนขี่เหมือนกันผมก็เหมือนกันนะผมนั่งแล้วแบบรู้สึกว่ามันขาไม่งอว่ะงอเยอะ
อืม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 
เออ
ยังหัวแค่
กระเป๋าพร้อมตัวเพจอะซ้ายขวาชุดละหมื่นสาม
ชุดละหมื่นสาม
อ่าไม่รวม rack นะ rack rack นี่แล้วแต่รุ่นอีก ถ้าเป็นของ Loboo เองนะ rack ข้างพร้อมท้ายอ่ะหมื่นสอง
หมื่นสอง
อืมถ้าเป็นของ
ครับ
Loboo นะ
แหลก Loboo หมื่นสองโอเค
ใช่เดี๋ยวให้เป็นยี่ห้ออื่นเดี๋ยวนี้ก็ขายสี่ห้าพันได้แยะแต่งานมันไม่ดีไง
อืม
Loboo จะเป็นงานแบบ เนี่ย ตัวยึดจะแบบแข็งแรงกว่า
อืม อืม อืม
แล้วก็ใบบนนี่ ห้าสิบลิตรกันน้ำ
ครับ
อันนี้ใช้มาสามปีแล้ว ข้อแตกต่างของตัวนี้คือมันเป็นผ้า
อืม
ที พี ยู พี่ ดีกว่า พี วี ซี
อ่าฮะ เพราะ
อ่า ที พี ยู จะเป็นผ้ากันน้ำอัปเกรดขึ้นมาจาก พี วี ซี
อืม
มันจะกันการรอย scratch ขีดข่วนได้ดีเนี่ยเหมือนกระเป๋าตัวแคทปลายพี่
อืมอืมอืม
เป็น ทีพียูเหมือนกันนะเนี่ย
ที พียู
เออเวลาล้มเริ่มอะไรเงี้ยมันจะ
อ๋อมันจะลื่นๆ มันจะแบบไปตะขาตะขา
อืม มันจะไม่เป็นรอยนะแต่ถ้าเป็น พี วี ซี ปุ๊บมันจะแบบเป็นรอยง่าย
อืม อ๋อ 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 คือพูดง่ายๆคือทนกว่านั่นแหละกันน้ำด้วย
ตัวนี้ใช่ใช่อันนี้ ใช้มาสามสี่ปีแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ย
เออ ดูสภาพเขาก็ยัง อือหือคนซ้อนก็
มันเปื้อนแต่ว่ามันก็
ใช่
ทนอยู่นี่ไปละสองพัน
ใช่ ใบละสองพัน
เออใช้ดีครับ
เฮ้ย ก็ราคาโอเคนะสองพัน
คุณใช้ได้สามปีแล้วตัวนี้รับประกัน
เฮ้ยสองพันนี้ก็
รับประกันให้สามปีด้วยนะ
ฮะเหรอ
ใช่
สองพันรับประกันอีกสามปี
บางบางตัว พี วี ซี เกือบพันใช่ป่ะ
อ่าอ่า
ทริปเดียวไม่ขาดตูดขาดแล้วไม่มีประกันแต่นี้อันนี้ให้ดูให้ดูก้นเลยนะแบบให้ดูก้นไม่ใช่
นี่
นี่
ยังจะมายังจะมา
นี่เห็นไหมมีสองชั้น
อ๋อเออเขามีเหมือนเหมือนเหมือนเขาแปะเพิ่มเข้ามา
เนี่ย ถึงตัวเนี้ยก้นมันจะเป็นรอยเพราะว่ามันมันมีหมุดตัวนี้วางเมื่อก่อนนะผมไม่ได้เพิ่งถอดออกไงมันโดนขูดเนี่ยแต่ก็ไม่รั่วนะ
อ๋อ ก็ไม่รั่วฮะ
ว่ามันเป็นก้นสองชั้นเนี่ยมันแปะสองชั้น
ไม่รั่วครับอืม
อืม
ก้นเขาเสริมมาให้ พูดง่ายๆเขาเสริมก้นมา
ใช่ ตัวอื่นเขาจะแบบผ้าชิ้นเดียวทั้งทั้งทั้งตัวไว้
อ่า อ๋อ นี่เขาคิดมาให้แล้ว
ใช่
นะครับ ครบยังเนี่ย
ก็มีขาทั้งคู่ก็ต้องใส่อยู่แล้วเวลาแบบเอาไว้ service
ขาทั้งคู่นะ อ่าอ่าอ่าขาทั้งคู่เท่าไหร่
สองพันสี่สิบ
สองพันสี่สิบบาท
ของมอโตสกิลใช่
โมโตสกิลนะฮะ โอ้โห
ใช่ใช้มาตั้งแต่ตัวเก่าจนถึงตัวเนี้ยเออยี่ห้อนี้ดีทนมาก
เหรอ แล้วเราตรงปลายท่อคืออะไร ผมเห็นแวบๆผมแอบเห็นอยู่นะเนี่ย
อ๋อ กันกันร้อนกันร้อน
คืออะไรอ่ะ
มันจะเป่าขึ้นมาโดนตรงนี้ไงถ้าเป็นองศาเดิมใช่ไหม
เนี่ย นี่อ่ะเพื่อนๆแอบเห็นอยู่ อ่า
ตัวนี้มันก็โค้งออกเป่าออกข้างหลัง
อันนี้จำเป็นไหม
จำเป็นนะแม้แต่ปี๊บก็เถอะต้องมีต่อ
หรอ
บางคนก็ไปให้ร้านท่อเชื่อมเอาไง
อันนี้ทำเอาก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้า
แต่นี้ผมสั่งแบบตรงรุ่นมาสวมเอา
อืม แพงไหม หรือว่ายังไงมีขายปะ
ประมาณห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยนะ
แต่ถ้าคุณไปให้ร้านท่อเชื่อมก็ประมาณสี่ห้าร้อยอ่ะเหมือนกัน
อืม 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 โอ้โห ของแต่งเต็มฮะ โช้คนี่คืออะไร
โช้คอาราชิ
โช้คนี่คือเปลี่ยนมาเลยใช่ไหมปกติมันจะเป็นสีแดงปะสีอะไร
สีดำ
สีดำโช้คมันเป็นสีเดิม
โช้คเดิมสีดำ
อ๋อ สีเดิมสีเป็นสีดำนะ อันนี้เป็นสีเหลืองแล้ว
ใช่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนยกต้นพี่
เปลี่ยนยกต้นนะนี่ฮะยี่ห้อเขาครับ อะราชิ
preload ปรับ preload ปรับได้
ปรับ preload ได้
อ่าแล้วก็ rebound ปรับได้ยี่สิบห้าคลิกยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคลิกประมาณเนี้ย
โอ้โห เออเออ
อ่า น้ำหนักเยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มเพิ่ม rebound ให้มันหนืดอะไรอย่างเงี้ย
อือหือน่าจะราคาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
อืม
เท่าไหร่ฮะตัวเนี้ย
สี่พันห้าเอง
ฮะ
สี่พันห้าสี่พันห้าร้อย
สี่พันห้า
ใช่ของผมเป็นตัวแทนของอาราชิโดยตรงอ่ะคือรับประกันให้หกเดือน
อ๋อ สี่พันห้ารับประกันอีกหกเดือน
รับประกันใช่ แตกรั่วซึมหกเดือน
อือหือ
อ่ารับประกันให้
แจ่มเลยปรับได้สองอย่างนะ
ใช่คือมันเริ่มต้นแล้วถ้าคุณแบบเอาตรงมาพูดถึงเรื่องโช้คถ้าเกิดอยากได้ดีกว่านี้ก็ก็ไปเล่นแบรนด์ที่มันมีพวกปรับ compression เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืมอืม
เออแต่นี่คือแบบไม่ก็ขี่เบื้องต้นแค่นี้ก็พอแล้วสี่พันห้าจบ
อืม นี่ก็ไปลุยมาแล้วนะ ก็ถือว่าลุยได้เลยนะ
อืม แต่เวลาลุยผมต้องปรับนะ
ก็ไปลองลุยมาแล้วนะฮะ
เวลาลุยผมก็ต้องปรับอย่างแบบขี่ทางดำมาใช่ป่ะผมปรับ rebound ให้มันแข็งไว้หน่อยมันจะได้ไม่กระเด้งแต่พอไปลุยผมต้องลด
อ่า
rebound ลงเพราะมันกระเด้งเยอะ
อ่าอ่า
มันต้องแบบยืดยืดเยอะหน่อยก็ปรับ rebound ลดลงให้มันอ่อนเอาอันนี้ขอแบบรีวิวแบบใช้ใช้งานจริงนะ
อืม
โช้คเดิมของผมตอนผมลองขี่แค่แบบไม่ไม่กี่กิโลอ่ะคนที่ขี่โช้คเดิมได้ที่โคตรเก่ง เอาจริงโคตรเก่ง มันสับแม่งทุกดอกอะตกหลุมก็สับดีดเด้งกระดอนอย่างเงี้ยเออโคตรเก่ง
เออ
อืม
จากที่ผมเคยใช้มาผมก็รู้สิกเลยว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยใช้ยังไงนะ ถ้าเราได้ได้
พี่ว่าห้าร้อย เอ็กซ์ โช้คเดิมเยี่ยมใช่ไหมอันนี้
<laughs>
ยิ่งกว่าทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับมันนิ่มกว่าเยอะ
เออ มันนิ่มไป
ใช่นิ่มจนเหวออะนิ่มจนแบบว่าเข้าโค้งรถมันไม่เกาะถนนโลกจะโยนนี่อันนี้อันนี้รีวิวของจริงเลยนะแบบเอาแบบคนใช้งานจริงอ่ะ
<laughs> ใช่ เพราะเรา มันเป็นมาตั้งแต่ต้นเจนแรกแล้วล่ะ แล้วที่เรารู้สึกอ่ะเออ
เออ เดี๋ยวนี้มันมันนิ่มขึ้นเข้าใจว่าเขาจะทำแบบให้มันออฟโรดมากขึ้นล้อสิบเก้าออฟโรดมากขึ้น
อืม อืม
โช้คก็เลยเหมาะแบบยืนขี่แล้วก็ลูดไงถูกป่ะแต่พอมาทางดำปุ๊บมันไม่ใช่ครับ
อืม มันไม่ใช่
เออแล้วบ้านเราขี่ทางดำกันซะเยอะใช่ไหม
ใช่อ่าอ่า
เออ กว่าจะถึงทางลุยขี่ทางดำมาห้าร้อยโลทางลุยสี่สิบโล
<laughs> เนี่ยที่จะต้องมีนะ ผมที่ผมที่ผมบอกเพื่อนๆเลยนะ สรุปเลยนะ เนี่ยไอ้โช้คหลังเนี่ย ขาตั้งคู่เนี่ย ที่จะต้องใส่ก่อนเลย
อืม
บอกเลย
ทำไมไม่แถมขาทั้งคู่ก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตั้งแต่เจนแรกแหละ <laughs> นะสองอันเนี้ยคือเพื่อนๆใส่ก่อนเลย ผมเชื่อเชื่อผมเถอะนะ
อืม
แล้วก็อย่างอื่นก็อยู่ที่ความความอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
สรรหาเลย <laughs> ความอยาก
<laughs> เออ ไอ้นี้ก็โอเคก็ใส่นี้ไปก่อนเจ็ดร้อยเออมันได้ใช้อ่ะนี้ไปก่อนก็ได้
เฮ้ยแต่มันได้ใช้หมดอ่าเจ็ดร้อยใช้เจ็ดร้อยไปก่อนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวไปซื้อ ยู เอส บี เสียบเอาเป็น power bank ชาร์จก็ได้
เออ
<laughs> แล้วแต่
ใช่ ก็แล้วแต่
หรือไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าใช้จออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็แบบถ้าเพื่อนๆแบบเฮ้ยงบไม่ถึงสองหมื่นห้าก็ใช้ตัวนี้ก็ได้
ถูกลง อืม
เออ เนี่ยเห็นไหม
อันนี้เอาอยากแค่ติดเพราะว่าอยากอยากรีวิว
อ๋ออยากลองใช่ไหมอยากลองดู
อยากใช้ เฮ้ยแต่มันก็ก็สนุกดี
อือฮึ
มันได้ใช้ไฟดีมันก็แบบขี่สนุกไง
ใช่ปะ
เออใช่แบบส่องเห็นทางไกลๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆลองมาตัดสินใจดู อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าสมมติว่ายังไม่มีงบจะจัดสองสองใบแบบเนี้ย
จริงๆเดี๋ยวนี้ปี๊บปี๊บสามใบอย่างนี้มันก็เริ่มต้นประมาณหมื่นต้นๆแล้ว
อ๋อ
ถูกกว่ากระเป๋าผมอีก
อ้าวเออเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
แต่ผมลุยไงถ้าเป็นปี๊บก็อาจจะบุบ
อ
หรือเพืราะปี๊บถูกมากมันก็จะบางใช่ป่ะ
ม อือฮึ
ล้มก็อาจจะบุบเบี้ยวบิดบี้
เนี่ยถ้าไปโดนแบบเนี้ยไม่เหลือแล้วนะปี๊บอะ
ใช่
<laughs> นี่กระเป๋าคือ
อันนี้ทั้งล้มทั้งเบียด
เอาไปดิไปล้างเฉยๆก็กลับมาเท่เหมือนเดิมแล้ว
เป็นรอยนิดหน่อย
เป็นรอยนิดหน่อย
เป็นรอยไว้ที่ระลึก
แต่ถ้าเป็นปี๊บนะบุบไปแล้วครับเพื่อนๆถ้าล้มอย่างเงี้ยบุบไปแล้ว
ใช่ บุบแล้วกลับกลับบ้านไงเอา
มันก็
cable tie กับเชือกฟางมัด
<laughs>
ใช่ป่ะ
โอ้ย
เออ
นะ มันก็มีข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างนะ ปี๊บมันก็ดูเท่ดูบึกบึนดูแข็งแกร่งนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าไปลุยจริงๆผมก็ยังแนะนำว่าเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่า
บางคน
อืม
มีลูกค้าผมอะใส่ไปใช่ป่ะพี่เป็นดูคติเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาก็กลัวล้มอะใส่ใส่ปี๊บใส่ปี๊บอะพอใส่กระเป๋านี้ไปอะเขาไม่กลัวล้มแล้วเขาปล่อยล้มเลย
อืม ไปล้มเลย
เออเพราะมันกันได้จริง
อ๋ออืม
กันแค่ได้จริง รับแรงกระแทกได้ประมาณสองร้อยกิโลอะ
อ๋อกิโลโอ้โห
สามร้อยโลได้มั้ง แบบปล่อยล้มเลยนะตึงเลยแต่เขาใส่ตัวข้างหน้าด้วยมีตัวเล็กข้างหน้า
อืมอืม อ๋อมีตัวเล็กข้างหน้าอีก
ใช่
โอ้ชัน